สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้เป็นสาระดีๆจากโคบาลนะครับ พอดีผมได้อ่านข้อมูลแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้จะมาพูดในเรื่องของโครงสร้างของกีบม้านะครับ ม้านะครับเป็นสัตว์ที่มีร่างกายขนาดใหญ่นะครับ ขาม้ามีขนาดเล็กมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของลำตัว ขาแต่ละข้างของม้านะครับ มีกีบห่อหุ้มปลายขาไว้ กีบม้ามีความกว้างเฉลี่ยเพียง 6-7% ของเส้นรอบอกของม้า นั่นหมายความว่านะครับม้านะครับ บางทีม้ามีน้ำหนัก 400 กิโลกรัมที่มีเส้นรอบอกประมาณ 170 เซนติเมตร จะมีกีบที่กว้างเพียง 12 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับแสดงว่าม้ากีบของม้านี่ต้องรับน้ำหนักของม้านะครับ กีบเล็กๆนะครับ ม้าบางตัวมีขนาดใหญ่ กีบเล็กก็มี บางตัวที่มีขนาดเล็กนะครับ แต่ก็กีบก็ที่เหมาะสมก็มีนะครับ ดังนั้นกีบจึงเป็นส่วนที่รับน้ำหนักของม้า จึงไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าม้ามักมีอาการทาง lameness หรือซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้ง primary และ secondary ไม่ต่างจากอวัยวะอื่นนะครับ หมายความว่าตรงส่วนของ laminae นะครับก็อาจจะส่วนของอาจจะมีปัญหาเป็นส่วนใหญ่ กีบเพียงขนาดเล็กนะครับ แต่กลับสามารถรับน้ำหนักม้าได้มากนะครับ กีบม้าจึงเป็นอวัยวะพิเศษที่มีโครงสร้างเฉพาะที่สอดประสานกันช่วยกระจายและลดแรงกระแทก ในขณะที่ม้าเคลื่อนที่นะครับ เพื่อปกป้องเนื้อเยื่ออ่อนที่อยู่ภายในกีบ ช่วยให้การยึดเกาะพื้นนั้นดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าโครงสร้างของม้านี้เป็นยังไงบ้างนะครับโครงสร้างของกีบม้านะครับ มีชื่อเรียกทั้งหลาย ๆ อย่างนะครับบางทีการเรียกนั้นก็จะมีเรียกที่หลายอย่างนะแต่โครงสร้างที่สำคัญนะครับก็คือโครงสร้างของกระดูกและเนื้อเยื่ออ่อนของกีบม้านะครับ จะห่อหุ้มด้วยแคปซูลนะครับหรือ hoof capsule ที่มีความแข็งแรง มีโครงสร้างคล้ายกับเล็บมนุษย์นะครับ จึงเป็นส่วนที่ไม่มีการเจ็บปวดนะครับ hoof capsule ของม้าจะประกอบไปด้วย hoof wall นะครับหรือผนังกีบ พื้นกีบนะครับ แล้วก็บัวนะครับ ในส่วนที่เป็นรอยต่อระหว่างผนังกีบและผิวหนังจะมีส่วนเส้นเลือด coronary band นะครับเข้าไปหล่อเลี้ยงนะครับส่วนของเดี๋ยวนะครับขอดูข้อมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลก่อน ในส่วนที่เป็นรอยต่อของผนังกีบและผิวหนังจะมีส่วน coronary band หรือไรกีบนะครับ เป็นส่วนของ coronary corium ทำหน้าที่สร้าง horn tube นะครับที่มีลักษณะท่อขนาดเท่ากับเส้นผมนะครับ แล้วก็โดย tube นี้ก็ที่จะสู่ข้างขึ้นและยึดติดอยู่กันจนกลายเป็นผนังกีบที่มีความแข็งแรง ผนังกีบของม้านะครับจะสร้างจากจุดนี้แล้วก็ค่อยเคลื่อนลงจากด้านล่างนะ เคลื่อนลงด้านล่างนะครับในลักษณะเดียวกันกับเล็บหรือจมูกเล็บนั่นเองนะครับ คือม้าจะค่อยๆนะครับ เล็บยาวจะค่อยๆเคลื่อนที่จากส่วนบนลงสู่ส่วนล่างนะครับ ส่วนของผนังกีบที่เจริญออกมาใหม่นี่ครับประมาณ 1-2 เซน ใต้ไรกีบจะถูกปกคลุมด้วยส่วนของ periople นะครับสีขาวๆเป็นฟิล์มบางๆที่มีความแข็งแรงเท่ากับฟลอกนะครับ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นนะครับของผนังกีบที่สร้างขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับว่าบางทีเราตะไบม้านะครับเล็บม้าเนี่ยออกมามากจนไปนะครับ ส่วนที่ปกคลุม ส่วนของความชุ่มชื้นนะครับของเล็บม้านั้นก็จะสูญเสียไป ดังนั้นแล้วนะครับ ช่างที่ทำแล้วส่วนใหญ่ก็จะ หา oil มาทานะครับ oil รักษาความชื้น แล้วก็ปกป้อง กีบของม้า ผนังกีบชั้นนอกนะครับหรือ outer layer เป็นส่วนของ horn tissue นะครับที่มีความหนาและแข็งแรง ซึ่งจะมีทั้งชนิดที่มีเม็ดสีและไม่มีเม็ดสีนะครับขึ้นกับพันธุกรรมของม้า เราจะสังเกตไหมครับว่าม้าแต่ละตัวนะครับมีสีของเล็บที่แตกต่างกัน ม้าของผมนะครับสายฝนก็จะมีสีดำ ม้าส่วนอื่นๆอาจจะมีเม็ดสี ลงไปนะครับ ซึ่งเม็ดสีกระจายที่แตกต่างกัน มีสีขาวบ้างนะครับ สีเหลืองบ้างนะครับ เหลืองปะปนกับดำบ้างนะครับ ก็ขึ้นกับสายพันธุ์ของม้า ผนังกีบชั้นในนะครับหรือ inner layer นะครับเป็นชั้นที่บางกว่าและไม่มีเม็ดสีนะครับ ผนังกีบชั้นในบริเวณด้านล่างนี้จะยึดติดกับพื้นกีบหรือโซลนะครับทำให้เราเห็นเป็นส่วนที่เรียกว่า white line ใต้พื้นกีบนะครับ ซึ่งเส้นนี้จะเป็นจุดที่ช่างนะครับดูนะครับว่า เวลาลงตะปูนี้ก็คือ จะลงตะปูนะครับในส่วนเหนือของ white line นะครับเป็น guideline ในการตัดแต่งกีบและวางตะปูนะครับ เวลาเราตอกตะปูลงไปนะครับ ผนังกีบทั้งชั้นนอกและชั้นในเป็นส่วนที่ ผนังกีบชั้นนอกและชั้นในเป็นส่วนที่ไม่มีเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยง จึงมักถูกเรียกว่าเป็น insensitive layer ด้วยนะครับ สังเกตไหมครับว่าผนังกีบชั้นนอกและชั้นในนะครับ ก็จะมีส่วนของ white line white line นี้ก็จะเป็นส่วนที่ของส่วนที่ช่างดูว่าณตำแหน่งนี้จะไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ ผมทำการวางเกือกหรือวางตะปูก็จะอยู่เหนือเส้น white line นิดหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตะปูนะครับ ที่เราตอกเข้าไปบนกีบม้า สร้างความเสียหายให้กับเล็บม้าได้ แล้วถัดจากผนังกีบชั้นในนะครับ เราจะพบเนื้อเยื่ออ่อนบางๆ ที่ ชื่อว่า lamina corium นะครับทำหน้าที่ยึดพื้นผิวของกระดูก นะครับ กับผนังกีบชั้นในนะครับ กับผนังกีบชั้นในไว้ด้วยกันนะครับ สมมติว่าจะมีผนังกีบชั้นนอก ผนังกีบชั้นใน แล้วก็ white line หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนของ lamina นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ยึด เอากระดูกโครงสร้างเข้าห่อหุ้มกับแคปซูลนะครับ หรือ ส่วนของผนังกีบ ทำให้ ส่วนของกระดูกและก็เล็บม้านะครับ ยึดเข้าด้วยกันนะครับ ผมเรียกง่ายๆว่าเป็นเนื้ออ่อนของม้านะครับ ในส่วนของลามิน่านะครับ ส่วนของลามิน่านะครับ ก็จะมีเส้นประสาทนะครับ และก็เส้นเลือดมาเลี้ยงเป็นจำนวนมาก จึงมีเรียกว่า sensitive lamina ส่วนของ sensitive lamina ด้านในของผนังกีบชั้นในจะมีลักษณะคล้ายนิ้วมือขนาดเล็กนะครับ ยื่นกับ ลามิน่าจากชั้นใน lamina corium ที่มีโครงสร้างคล้ายกับนิ้วมือ ซึ่งจุดนี้เองนะครับที่ช่วยให้ผนังกีบยึดอยู่กับกระดูกนะครับได้อย่างแข็งแรง เมื่อม้าเคลื่อนที่นะครับ ผนังกีบของม้า ก็จะมีการสึกไปตามการใช้งาน แต่มันก็จะสร้างใหม่อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับผนังกีบที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ ก็จะประสานกับลามิน่าเช่นเดิมนะครับ เพื่อคงความแข็งแรงของกีบม้าเอาไว้ ครับเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนนะครับ ในขณะที่ม้าเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนของ sensitive และก็ insensitive lamina จะมีการขยับตัวออกจากกันนะครับ ในขณะที่ม้าลงน้ำหนัก ที่กีบจะส่งผลให้เส้นเลือดใน lamina corium นั้นหดตัวลงนะครับ พอลงน้ำหนักปุ๊บนะครับ ส่วนของ lamina corium จะหดตัวลง และในขณะที่ม้ายกขาขึ้น เส้นเลือดใน lamina corium จะขยายตัว ด้วยเหตุนี้นะครับลามิน่าจึงทำหน้าที่คล้ายกับปั๊มที่ช่วยสูบฉีดเลือดกลับสู่ร่างกายนั่นเอง เห็นไหมล่ะครับว่าลามิน่านี้มีความสำคัญมากๆ บางทีนะครับ หากม้ารับน้ำหนักมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือการใช้งานอย่างไม่เหมาะสมนะครับ ก็อาจจะทำให้ส่วน ของลามิน่านะครับ แยกฉีกขาดออกจากกัน ซึ่งเมื่อลามิน่าส่วนที่เป็น sensitive และ insensitive แยกออกจากกันแล้ว มันจะไม่กลับไปในจุดที่เชื่อมต่อกันใหม่ เมื่อระยะเวลาผ่านไป insensitive lamina ก็จะค่อยๆ เคลื่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ หาก sensitive lamina ไม่เสียหายแบบถาวรนะครับ ส่วนของ insensitive lamina ก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนเชื่อมกันต่อได้เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้โคบาล อาจจะดูข้อมูลมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ คือม้านะครับเป็นสัตว์ที่ มีน้ำหนักตัวขนาดเยอะเมื่อเทียบเท่ากับกีบนะครับ ส่วนของ กีบที่ ส่วนของน้ำหนักที่ทิ้งน้ำหนักลงกีบนะครับ ภายในกีบก็จะมี กีบชั้นนอกและกีบชั้นในนะครับ ส่วนของ white line white line นี้ก็ตามด้วยลามิน่านะครับลามิน่าก็จะมีเส้นเลือดต่างๆ มาเลี้ยงอยู่มากมายนะครับ เส้นเลือดทั้งเส้นเลือดและก็เส้นประสาท ในส่วนนี้นะครับเวลาม้าที่วางขาลงก็ทิ้งน้ำหนักลง ส่วนของลามิน่านั้นก็จะหดตัวลงเหมือนกับสูบฉีดเลือดขึ้นไปเลี้ยงไปยังม้านะครับ ถ้ายกขาขึ้นนะครับ เลือดก็จะขยายตัวมากยิ่งขึ้น นะครับ กรณีที่เราใช้งานหนักมากจนเกินไป ส่วนนี้อาจจะฉีกขาดได้ หรือว่าส่วนนี้นะครับ ถ้าเราแช่ ขาม้าหรือว่าม้าอยู่ในที่ชื้นมากๆ หรือส่วนของสิ่งปฏิกูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมูลอุจจาระของม้า ก็อาจจะทำให้แบคทีเรียนะครับไปติดเชื้อในส่วนของลามิน่าได้ แล้วก็นำพาเอาเชื้อโรคนี้เข้าสู่เส้นเลือดนะครับ อาจจะทำให้เกิดฝีหรือไข้ลงกีบตามมาได้ ดังนั้นเราควรที่จะหมั่นเช็คเท้าม้าเป็นประจำว่าม้ามีอาการเจ็บหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ มาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ